ค่ะ เอาเป็นตัวเบคอน corn cheese หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็น้ำเอาเป็นตัวเป๊ปซี่แม็กหนึ่งครับ
เป๊ปซี่แม็กไม่มีค่ะที่ไม่มีน้ำตาลจะมีเซเว่นอัพค่ะ
แล้วเป๊ปซี่ปกติมีไหม
เป๊ปซี่
โอเคงั้นเอาเป๊ปซี่ปกติโอเคเอาแค่นี้ก่อนค่ะ
ของลูกค้าจะเป็นเบคอน corn cheese กับเป๊ปซี่นะคะ
ค่ะ โอเค
ขออนุญาตเก็บเมนูเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนี่คือช่องเทลาน่านะคะ ทุกคนอาจจะไม่เคยชินภาพนี้ มันเป็น เวอร์ชันเราคอสเพลย์ คอสเป็นตัวละครโอชิโนะไอจากไอเกิดใหม่เป็นลูกโอชิค่ะ ความจริงไม่ได้คอสมาหลายปีแล้วนะ เพราะว่าเนี่ยคอสสุดท้ายตอนป.6 ตอนนี้ม.4 แล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็อย่างที่เห็นว่าเมื่อกี้เราไปเปเปอร์ลันมานะ ไปหาอะไรกินรอเพื่อนค่ะ พอดีว่าวันนี้เพื่อนชวนมา MBK มาถ่ายไทยกัน แต่ว่าตอนนี้เพื่อนบอกว่ากำลังนั่ง BTS มาอยู่ ก็เลยตอนนี้อยู่ตรงหน้าร้านอนิเมะค่ะ ก็นั่นแหละขอตัวไปรับเพื่อนกันนะคะ แล้วไว้จะตัดภาพไปตอนเพื่อนเรามาถึงเลย โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เพื่อนเรามาถึงแล้วนะคะ อุ้ยน่ารัก ขอเป็นตัวอะไรเอ่ย
เป็นโฮชิโนะรูบี้จากโฮชิโนะโกะค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ไปซื้อพวกน้ำจากร้านอนิเมะมานะคะ ก็ได้เป็นตัวอันนี้ แล้วอีกอันนึงหายไปไหนอะ
เบอร์เบิลน่ารัก อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง เบอร์เบิลกับคีแล้วเราก็ได้เบอร์เบิลมาเราได้แบบตามหวังแล้วเบอร์เบิล
เยี่ยม แล้วก็ซื้อน้ำมากันค่ะ
ใช่
เราสั่งเป็นตัวเบอร์9
เรียม
เป็นตัวนี้ แต่ว่ากินไปสักพักนึงแล้วล่ะส่วนของเพื่อนเราหมดแล้ว ก็นั่นแหละค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็รอเพื่อนของเนทต่ออีกใช่ไหม
ใช่รอคุณเขา
ก็นั่นแหละ ก็เดี๋ยวตัดภาพไปอีกรอบนึงนะคะ นี้เราไปซื้อของมาเนาะ ตอนนี้สั่งมา2ตัวค่ะ เป็นในส่วนของตัวเกี๊ยวทอดแล้วก็เป็นตัวข้าวโพดคลุกเนยค่ะ ความจริงอ่ะขอ add cheese ไปแต่ว่าเขาน่าจะลืมละ <laughs> ก็เลยได้มาแค่นี้ก็นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปทานกันก่อน เรามาอยู่ตรงแสบโซนร้อนกันแล้ว แต่ว่ามันร้อนตามชื่อเลย ก็เลยมากินเป็นตัวเชสเตอร์กันก่อนค่ะ เพราะว่าเพื่อนเราอะตอนแรกจะมา Random Dance กัน แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลา ก็เลยสั่งเป็นในส่วนของตัว sour cream chip bar แล้วก็ตัวเป๊ปซี่ refill มาค่ะ เออแล้วก็ระหว่างทางมามีน้องคนนึงขอถ่ายรูปแบบน่ารักมากแบบเป็นเด็กตัวเล็กๆใช่ปะจำชื่อน้องไม่ได้น้องชื่ออะไรนะ
เคยาก
เคย่าเหรอ
เค
น่าจะชื่อนั้นๆแหละประมาณนั้นค่ะ น้องแบบน้องน่ารักมากเนาะ น้องแบบเสียงน่ารักแบบน้องแบบตัวนิดเดียวน่าจะยังเด็กอยู่ ก็นั่นแหละ ก็เดี๋ยวตัดไปตอนเรากินเสร็จเราก็ออกข้างนอกเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปในส่วนของ Random Dance เราก็เจอกับซุ้ม Dairy Queen ค่ะ ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
ที่คุณควีนครับของเราตอนนี้กำลังคึกคักมาก เอ้ย
ฉันค่ะ ฉันไม่กิน
แล้วขนมปังอะไร
กินดิ
ต้องกินดิ ไม่เอา
อร่อยปะ
โอเคอยู่ โอเคอยู่
กินให้หมดเลย ตอนนี้เราก็ออกจากตัว Random Dance กันแล้ว ความจริงอะอยากถ่ายให้ดูมากเลยตอนเราเต้น แต่ว่าแบบ ไอออกไปเต้นกันทั้งกลุ่มไงก็เลยไม่ได้มีใครถ่ายไปเลย แต่ว่ามีตอนไปของ Dairy Queen อยู่ก็ก่อนหน้านี้ที่ฉันนุถ่ายให้นั่นแหละ ก็นั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราออกมาแล้ว ความจริงอยากอยู่ต่อมากเลยนะ แต่ว่าแบบเราเมื่อยขามากอะเนี่ยแป๊บนึงนะ เห็นดิปะคือเนี่ยถุงไอตัว ลงไอส้นสูงมันสูงอะวันเนี้ยมันสูงกว่าปกติที่ใส่ แล้วมันก็เลยแบบเจ็บขามาก ก็นั่นแหละก็เลยกลับบ้านค่ะ งั้นตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วงั้นก็ขอปิดคลิปเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย